มึงมีแรงแค่นี้เหรอวะ แรงๆหน่อยดิ
เฮ้ย พี่จะเอาอะไรอีกวะ
กูบอกให้ทำก็ทำเถอะ แล้วตอนมึงตบอ่ะ ก็เอาแรงทั้งหมดที่มีใส่ไปที่ฝ่ามือ มีเรื่องอะไรในใจก็เอามาให้หมด
แล้วใครที่มึงไม่ชอบหรือว่าเรื่องอะไรที่มึงไม่พอใจอะไรก็แล้วแต่ ให้มึงคิดว่าเป็นลูกวอลเลย์นี่ แล้วมึงตบให้มันสุดแรงเลยนะเว้ยโอเคปะ โอเคปะเนี่ยเฮ้ยเอาหน่อยดิ ปืน มึงตบแรงๆดิ เด็กแถวบ้านกูตบแรงกว่ามึงอีกไอ้ห่า เอาหน่อยดิวะมาโอเคนะ
ขออีก
โอเคมา นั่นแหละปืน นั่นแหละ โอเคนะ
ขอบคุณนะเว้ยที่มาอยู่เป็นเพื่อนกูอะ
มึงจะขอบคุณกูทำไมวะ มึงไม่คิดบ้างเหรอว่าจริงๆแล้วเนี่ยกูอาจจะหลอกใช้ให้มึงอยู่เป็นเพื่อนกูก็ได้ <laughs> กูก็เคยตัวคนเดียวแบบมึงอะแหละ แต่ตอนเนี้ย กูมีมึงละ
มึงคือคนที่กูอยากอยู่ด้วยจริงๆว่ะ